ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบห้า รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะใช้สำหรับงานหนักหรือขับขี่ในชีวิตประจำวัน BT ห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย BT ห้าสิบ มาในสไตล์ใหม่หมดจดตามแนวทาง Kodo Design ของ Mazda กระจังหน้าใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวเส้นสายรอบคันดูกล้ามชัดเจนให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ก็ดูหรูหราไปพร้อมกันล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วก็ช่วยเพิ่มความเท่แบบลงตัว มองจากด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ บันไดข้างสำหรับขึ้นลงที่ติดตั้งมาให้ ส่วนด้านท้ายก็ออกแบบไฟท้ายเลดพร้อมกันชนท้ายที่ดูแข็งแรงและใช้งานได้จริง เหมาะทั้งกับการขนของหรือขับเที่ยว เปิดประตูเข้ามาดูภายในคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ใน เอส ยู วี ระดับพรีเมียมมากกว่ารถกระบะเบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch พร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบอย่างเรียบหรู หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา ปุ่มสตาร์ทแบบกดและที่ชาร์จไร้สายมาให้ครบ เบาะหน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศส่วนเบาะหลังก็มีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ไม่ว่าคุณจะขับใกล้หรือไกล BT ห้าสิบ ก็ให้ความสะดวกสบายตลอดทาง ขุมพลังของ BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และเกียร์ธรรมดาให้เลือกใช้งานได้ทั้งในเมืองหรือลุยแบบออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมล็อกเฟืองท้าย ground clearance อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ลุยน้ำลึกได้ถึง แปดร้อย มิลลิเมตร และลากจูงได้มากถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการผจญภัย เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับรถในจุดบอดกล้องมองรอบคัน และถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด จุดช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ในตลาด BT ห้าสิบ แข่งขันกับกระบะยอดนิยมอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Isuzu D-Max จุดเด่นของ BT ห้าสิบ คือความนุ่มนวลในการขับขี่และภายในที่หรูหรากว่าเหมาะกับผู้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความสบาย สำหรับราคานั้นจะขึ้นอยู่กับประเทศและรุ่นย่อย แต่โดยประมาณจะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไปจนถึงราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่แรงทนทานแต่ยังคงความพรีเมียมภายใน ห้องโดยสาร Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบห้า ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันครับ